ทุกคนบรรยากาศฝนตกเนาะ เปียกเบิดทุกคน อยู่กับลูกสองคนเนาะ เนาะ ก็สิมีลมฟ้าฮ้องฝนตก ถามว่าอยากให้ฝนตกอยู่บ่อยากให้ตกเนาะทุกคน ก็อยากให้ฝนตกอยู่แต่ว่าเวลาฝนตกหันเบิ่งที่บรรยากาศ ไปจักลมจักฝนไปจักฟ้าฮ้องฟ้าเหลื่อมเนาะสาวสีก็ย้านแล้วอยู่กับลูกสองคนเนาะทุกคน แบะเนาะนี่แล่นมา พุ่น ลมทุกคนเบิ่งลมแพรวาจนมืดเบิดหน่วยตา พุ่นแบะมาอีกเลย จนมันมืดเบิดทีบเบิ่งตี้ โอ้ยแบะหน่อยตอนนั้นอยู่ไสเด้ ไปหลบพ้นอยู่ไสเด้แบะหน่อยอีเว้นมา มีลมมีฝน มันก็ยากเลยเว้ย ฟังเอาฟังเอาเสียง ฟ้าเหลื่อมพอ โอ้ยแบะแม่ลูกอ่อนเด้เด้เด้ บรรยากาศเฮาเนาะ แบบวินาทีสิกับบอกแบกกับเบิดความอยากนะนะมาสิดใส่ข่อยอีกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปกทวนปกทวน ปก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 แบะสิชิดใส่ แบะสิดคุณใส่ได้เว้ย อืม แบะเฮาเนาะเบิดมาแล้วมาครบเบิด ถ้าบ่มีโจรขโมยก็ได้หาหกสิบแล้วเนาะปานนี้ มีแต่โจรขโมย มีแต่โจรมีกระโจรมาเอา คันฝนตกธรรมดาก็บ่ว่าหยังดอกทุกคนก็แฮ่งอยากให้ตกแลอยากไถปลูกมันปลูกหยังนี่ อันนี้ตอนสิพ้นผ้าเหลือมผ้าห้องกล่องสนั่นบ่จักลมบ่จักฝนโอ้ย นี่คือบรรยากาศ สาวสีนอนอู่นี่เนาะกับลูกสองคนทุกคนนี่ <laughs> ยังลูกคอยไขวัดอีกโอ้ย ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ มาบรรยากาศยามฝนบ้านสาวสีก็ปานนี้เปียกป้อนหมดทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยลูกเอ้ย เอ้ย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  เอาตีนไปอยู่ไว้เบื้องในตีเออเอออืมอืม มาก็นอนกองข้างๆเจ้าของได้ ย่าน ขี้ย่านอันดับหนึ่งเบิ่งมามาสิมาดมมาจูพอจะได้อีกเว้ยเอ้ย เดี๋ยวลมมาอีกแล้วลมมาทางนั้นบัดนี้ทุกคนเมื่อกี้ลมมาทางหลังเฮือน นะลมโอ้ยช่ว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 ย ลมมาทางหลังเฮือนนี่ทุกคนมันมาอันตรายแท้ โอ้ยกกตะกบข่อยหักอีกบ่นี่ เบิ่งลมมาแถว่าทุกคนเบิ่งแม่เบิ่งแม่ ฮะฮะ บ่เฮ็ดกันเด้อบ่เฮ็ดกันเด้อ หักแพงกันเด้อ อาศัยสัตว์เป็นหมู่โอ้ โหทุกคนเบิ่งฟังเอาเสียงฝนทุกคน ลมเบิ่งแต่กกดูกันแล้วกัน ความลมมันแห้งเบิ่งกกดูนี่ นี่สิ โอ้โหโห ให้มันซุ่มซะข่อยสิไถสวนข่อยนี่ เฮ้ย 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 ยับไปได้อยู่ใกล้ข้าวโพด ใกล้ข้าวโพดหลาย แต่ก่อนฝนสิตก ก็ยังพอแห้งแต่บัดฝนตกเบิ่งเอ้าคน บรรยากาศเช้าสี นี่ยังดีได้ซำนี่บางมื้อหันลมพ้นแถว่า จนบ่มีบ่อนอยู่ยังว่าคนจนบ่มีที่อยู่เลยคือว่านั่นแหละเนาะ บ้านเราคนจน จะทนได้อีกกี่น้ำ อืม โอ้พ้นพระนะลูกบ้างเอ้ยเออพวกหัวด่วน นั่งนาพ้นนา แบสั้นใจอีกอ่ะ เบิ้งนะแบะก็ได้โอ้โห ช่วยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แห้งล่มแถล่มว่า อยากถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเห็นนี่แหละ คุณเบิ่งกุกตะกบของจนหมู โอ้จะมาแห้งดีโล ยานะอะไรแห้งซองใส่พ้นตกยังว่าโอ้ยลูกก็ได้ แห้งขนาดทุกคนเบิ่งเบิ่งลูกก็อยากซองเขาลูก เฮ้ย เฮายังจ้าแห้งอย่างบ้า จะเฮาช่างลูกเอ้ย เซ็ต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 คนพระคนพระลูกเอ้ย อันลูกก็อยากเบิ่งนำทุกคน อยากเบิ่งอีหยังลูกก็อยากเบิ่งเฮาเบิ่งกล่องไอ้ว่าไอ้คนพระ เงยมันอีหยังอีเลยจะตื่นนำ ผิดพาแถบพาวาอู้หู เบิ่ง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 แม่สิเบิ่งให้พ้นฟ้าแห้งเนี่ยถือกระติบข้าวกระติบน้ำบ่แล้วโอ้ย โอ้ยแห้งขนาดทุกคน ตาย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 เบิ่งเบิ่งลูก บ่ได้หยอกเลยทุกคนสิ ห้องเขาห้องน้ำ คนอย่าตีนะอย่าตีนะลูกเด้อ แม่ไปเมียนติดเขาก่อนเว้ยตายเลย ลืมเมียนติดเขาทุกคนโอ้ยเช็ดเช็ดเช็ดนี่หน่อยนี่เมียน โอ้ยโอ้ยลูกตกอยู่บัดนี้ อย่าพาลูกอย่าพาลูกโอ้แป๊บนึงแป๊บ เบิ่งทุกคนคุณอู้เปียกเบิ่ง เปียกก้อนเปียกก้อนหลาย โอ้ยตายแล้วตายแล้วเช็ดเช็ดทุกคนพ้นแห้งกับแผลคุณ พระซาไซ โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งลูก อ่า เออนี่เด้เด้เด้อ่ะ ลูกก็อยากเบิ่งพ่อลูก อยากเบิ่งลูกก็เบิ่งแบะเลย แห้งพ้นล่มนี่โอ้ยเบิ่งที่เฮือนซ่านข่อยทุกคน แต่ว่าวิทย์เดือนหกนี่ซาซีสิได้ย้ายมาอยู่ในเนาะ มาอยู่พุ่นมึงบรรยากาศต้นสัตว์สาวาสีมาอยู่นี่ก็สะดวกสบาย บอนอยู่ไกลขู่ไกลคน เลี้ยงสัตว์หลายก็ได้บ่เป็นหยังอันแต่ไปอยู่ในนี่เลี้ยงสัตว์แบบสิบ่ได้แล้วต้องทุกคนหมาหมอกเขาก็หลายโตเป็ดไก่ เลี้ยงหลายก็เขารักได้อยู่แข้งหั่น บรรยากาศอยู่แข้งกันกลับไปก็สิได้เห็นอยู่ดอกทุกคนเอ้ย เบิ่งเอาเบิ่งเอานี่เบิ่งบรรยากาศสวยกันเนาะ บรรยากาศช่วยๆกันทุกคน นี่ เบิ่งเอาทุกคนเบิ่งซอยข่อยแน่แน่ ฝนตกฝนดินบ่ได้มีบอนอยู่ บอกแบะบอนแบะกับบอนได้คนอยู่นี่บอนนั่นได้อยู่ได้แบะก็ได้ มาอยู่น้ำกันกับซาซีพี่ได้แบะก็ได้ป๊บมาอยู่น้ำกันเอาเหาะอยู่นี่เบิดบ่ได้มีตัวใดกลับบ้านพอกแบะเลย เป็ดไก่หมูหมาจะยืนอยู่ใช้กับน้ำกลนเลย <laughs> อีลงแห่งตกการนอนทางข้างนี่อืม อีนากกะหวนแมวก็อยู่กอง คุณมาแห่งใช้พื้นใช้ไผ่ก็ อยากขึ้น ความยากลำบากของคนเราเนาะทุกคนเบิ่งติ ความยากลำบากของสาวสี ยามได้เสรวยน้ำหมูทุกคน ขอให้ เอฟ ซี เขามาหลายๆเด้อทุกคนเขามารับชมหลายๆแน่เป็นกำลังใจสาวสีเนี่ยเด้อในการสร้างคลิปต่อนะคน ตกคนลิ้นก็ยังถ่ายดิมึงแม่ บายบายบายจ้าทุกคนให้เบิ่งธรรมศาสตร์วิวซื่อๆจ้าบายบายเด้อขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกับทุกคน